วันนี้จะมาตอบเหตุผลนะคะ ว่าทำไมร้านอิงไม่รับตัวแทนจำหน่ายเลยเด็ดขาดช่วงนี้มีคนอยากหารายได้เสริมทักมาขอเป็นตัวแทนเยอะเลยนะคะ แต่อิงบอกเลยว่าอิงไม่ได้รับตัวแทนค่ะ
เมื่อ สองสาม ปีก่อนนะคะ มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ร้านยกเลิกตัวแทนแล้วไม่รับอีกเลยค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยมีคนนึงนะคะ เอาคลิปเอารูปภาพของร้านไปโพสต์หาออเดอร์แล้วก็มาส่งออเดอร์ให้ร้านนะคะตัวแทนทั่วไปนะคะ
ก็เหมือน
แต่ว่าผ่านไปสักพักประมาณ สาม เดือนนะคะเขาไม่เคยมีออเดอร์เข้ามาเลยสาม
แต่ใน
เดือนนั้นเขาเอารูปเอาคลิปของร้านไปโพสต์ทุกวันนะคะ ร้านลงปุ๊บเขาดูดคลิปไปโพสต์ปั๊บ
บางคลิปที่ดูดไปยอดวิวเป็นแสนก็ยังไม่มีออเดอร์
ร้านก็เลยเข้าไปเช็คนะคะ สรุปก็คือเขาดูดคลิปดูดรูปภาพของจากร้านอิงเนี่ยไปโพสต์หายหาออเดอร์นะคะ แล้วก็ไปเอาของจากร้านอื่นไปส่งให้ลูกค้า
พออิงแจ้งให้เขาลบภาพลบคลิปออกนะคะ เขาก็บอกว่าพอยอดวิวเยอะเนี่ยทำมามีปัญหา ได้ยินแล้วถึงกับของขึ้นเลยนะคะแต่ละคลิปกว่าอิงจะทำออกมาได้นะคะ
คลิป
อิงทั้งคิดทั้งทำทั้งถ่ายเองมีคนหัวหมอมาดูดคลิปเราไปหากินแบบดื้อๆ
แต่กับ ของที่เอาไปส่งนี่ก็ไม่ตรงกับคลิปที่ลงนะคะ
ลูกค้าหลายคนเขาก็สับสนนะคะ ทักมาถามว่าคือร้านเดียวกันหรือเปล่า ตั้งแต่นั้นมาอิงก็เลยยกเลิกตัวแทนแบบถาวรเลยค่ะ